คำแนะนำที่ใช่ที่สุดสำหรับมือใหม่ใช้กล้องในคลิปนี้ครับผมอยากจะมาพูดถึงมือใหม่ที่อยากเริ่มใช้กล้อง แล้วก็อยากจะเริ่มทำเงินกับมันแล้วนะครับหนึ่งสิ่งที่ผมอยากให้มีครับคุณควรจะมีครูหรือว่ามีคนที่คอยแนะนำ เรื่องการถ่ายภาพให้กับคุณนะครับยกตัวอย่างเช่น คือคุณอาจจะมีรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์ถ่ายภาพสักปี 2 ปีอย่างเงี้ยคุณก็ไปขอคำแนะนำเขาหรือว่า อาจจะไปฝากตัวนะครับเป็นเหมือนลูกศิษย์หรือว่าเป็นคนที่คอยแนะนำในเรื่องของการถ่ายภาพให้กับเรานะครับ ตรงนี้ผมมองว่าถ้าเกิดว่าเรามีคนที่คอยแนะนำให้กับเรา การพัฒนาการถ่ายภาพของเรา ที่จะสามารถทำเงินกลับมาได้มันจะง่ายขึ้นมากๆนะครับ ผมจะมีเรื่องนึงที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับมีช่วงหนึ่งที่ผมถ่ายภาพในสัก 2-3 ปีแรก แล้วผมก็ได้ไปอบรมถ่ายภาพ ได้ไปรู้จักกับพี่คนหนึ่งนะครับพอจบงานเราก็แลกเบอร์โทรแลกอะไรกันไว้ แล้วพอมีงานเนี่ยพี่เขาก็ให้ผมไปถ่ายแทนบ้างนะครับพอไปถ่ายงานแรกจบสิ่งที่ผมได้ก็คือว่าผมได้เริ่มนั่งคุยกับเขาจากตอนแรกเนี่ยผมเป็นคนที่เริ่มงานถ่ายภาพจากพวกงานรับปริญญานะเราจะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอเป็นหลักเลยนะครับแต่พอพี่คนนี้ให้ผมไปถ่ายงาน ส่วนใหญ่งานของเขาเนี่ยจะเป็นงานพิธี งานแต่งงานบวชอะไรแบบนี้นะครับซึ่งงานพิธีเนี่ยจะต้องใช้ภาพที่มันคมขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลย guideline ให้ผมในเรื่องของงานพิธีก็คือ งานพิธีควรจะถ่ายแบบไหน ควรจะตั้งค่ากล้องแบบไหนนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยพึงพอใจในผลงานของการถ่ายภาพของเรามากยิ่งขึ้นนะครับจากที่ผมเสียเวลาลองผิดลองถูกเองมา 2-3 ปี และผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะต้องตั้งค่ากล้องอะไรแบบไหน และหลังจากที่ผมได้เจอพี่คนนี้ และเขาก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายภาพงานพิธีทำให้ผมเนี่ยสามารถเปลี่ยนตัวเองภายใน 1-2 ชั่วโมงนั่นเอง ผมได้รับคำแนะนำแบบเนี้ยผมก็สามารถเอาไปใช้ได้เลย เอาจากประสบการณ์ตรงไปใช้ได้เลย แล้วมันก็ทำให้ลูกค้าพึงพอใจกับผลงานการถ่ายภาพของเรามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ผมอยากจะยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นว่าการที่เรามีพี่เลี้ยงหรือคนที่คอยแนะนำไม่ว่าจะเป็นครูเป็นโค้ชเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียกเนี่ยหรือว่ารุ่นพี่ที่ถ่ายภาพมาก่อน หรือว่าคนที่เขามีประสบการณ์ทางด้านงานถ่ายภาพโดยตรง มันจะทำให้เราพัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้น แล้วก็สามารถรับงานถ่ายภาพได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผมบอกเลยนะครับว่าคำแนะนำเนี่ยเป็นคำแนะนำที่มันประหยัดเวลาคุณที่สุดแล้ว และผมเชื่อเลยครับว่าถ้าเกิดคุณเอาคำแนะนำนี้ไปปรับใช้นะครับคุณจะพัฒนาการถ่ายภาพสู่การทำเงินได้เร็วมากๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการถ่ายภาพ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ